สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านเนาะก็มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องแพรวาสาวลาวเนาะทุกคน
อยู่กับแม่ดีนะเมื่อกี้เนี่ย
มื้อนี้ก็สิมาตอบคำถามที่ทุกคนถามเข้ามาเนาะเกี่ยวกับแบบ ไวรัสโรคไวรัสระบาด ที่สาวแพรลงคลิปไปที่ทุกคนเห็นเนาะเห็นลงคลิป กับการที่ออกไปถ่ายข้างนอกเนาะสาวแพรก็สิมาตอบคำถามทุกๆคนเนาะที่คลิปนั้น เกิดจากตรงไหนเนาะ คลิปนั้นเป็นคลิปที่สาวแพรหม้องเฮ็ดงานเนาะย่างมันสิมีสาวแพรมีร้านอยู่ประมาณ2ร้านเนาะท่านผู้ชม มีร้านอยู่2ร้านก็ร้านหนึ่งก็เป็นงานบ้านอีกร้านหนึ่งก็มาเปิดร้านขายของเนาะสาวแพรก็สิย่างเนาะท่านผู้ชมย่างแล้วก็สิถ่ายคลิปเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่มีคลิปลงเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะที่บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วเพราะว่าหยังเพราะว่า ออกไปไสบ่ได้เนาะก็ย้านติดโรคคือกันออกไปไสบ่ได้ก็เลยจำเป็นจะต้องแบบงดกับการถ่ายคลิป เพราะว่าหยังเพราะว่าเราก็ย้านแบบ เราเป็นคนเดียว แบบคันเราเป็นคนเดียวก็โอเคเนาะแต่ว่านี่เราก็เป็นหลายคน เพราะว่ามันก็แพร่เชื้อกับกันแบบไปหลายคนก็เลยพยายามที่สิแบบอยู่ในห้องวันอาทิตย์วันหยุดก็จากปกติก็ไปหาถ่ายคลิป <coughs> แต่สาวแพรก็บ่ได้ไปนะวันอาทิตย์เดี๋ยวนี้เพราะว่าก็ต้องหยุดกักตัวไว้เนาะเพราะว่าเราก็ย้านโรคมันติดแล้วมันก็ต้องแพร่ไปหลายคนอะ พอมันแพร่ไปหลายคนมันก็เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนนำเราก็เลยพยายามที่สิแบบหยุดวันอาทิตย์บ่ได้ก็สร้างเนาะเงิน YouTube ก็ ต้องก็มาบอกท่านผู้ชมเนาะว่า คือสิแบบเดี๋ยวนี้ทุกคนก็สิถามเข้ามาโอ๊ยสาวแพรหายไปไสคือจั่งหายเงียบๆเนาะ เพราะว่าที่เงียบไปน่ะคือแบบ จักสิออกไปถ่ายสิใดหั้นแหละเนาะเพราะว่ามันก็โรคมันระบาดหลายเกินเราก็เลยต้องแบบงดกับการถ่ายคลิป อันที่แบบมานั่งเว้าเราก็นึกบ่ออก <laughs> นึกบ่ออกว่าเราสิเว้าหยังก็เลยต้องแบบ งดกับการลงคลิปไปก็ทุกคนก็อย่าฟ้าวลืมสาวแพรเนาะ <laughs> อย่าเพิ่งลืมสาวแพรเนาะก็สิพยายามคันแบบโรคมันหยุดแล้วก็สิพยายามอัดคลิป ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็เบิ่งคลิปเก่าไปก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าอิหยังเพราะมันก็จำเป็นเลยเนาะ ก็สิมาตอบคำถามทุกคนเนาะว่าที่ถามเข้ามานั่นก็คือว่า เฮ้ยตอนนี้โรคมันกำลังระบาด อยู่บ้านไปก่อนบ่อย่าฟ้าวไปออกถ่ายคลิปแบบทุกคนเขียนเข้ามาแบบด้วยความเป็นห่วงหั้นแหละเนาะอย่าฟ้าวถ่ายคลิปอย่าเพิ่งออกไปไสได้บ่เนาะก็อยู่ในบ้านก่อนก็สาวแพรก็ยังเฮ็ดงานอยู่คือเก่าเนาะยังเฮ็ดงานอยู่คือเก่าเฮ็ดงานอยู่คุมื้อก็ หลายๆคนที่บางคนเขากลับบ้านก็เกิดจากสาเหตุที่ว่าเขาเจ้าตกงานเนาะเขาเจ้าตกงานอีกสาเหตุหนึ่งก็คือแบบเขาเจ้าก็ย้านนำจั่งซี้นะเขาเจ้าก็เลยตัดสินใจกลับบ้านหลายอย่างหม้องห้างเนาะอย่างห้างก็ เขาเจ้าเป็นห้างที่แบบขายเสื้อผงเสื้อผ้าขายพวกแบบเครื่องสำอางจั่งซี้นะ คือแบบเวลาเขาเจ้าหยุดห้างเนาะเขาเจ้าหยุดเขาเจ้าปิดห้างก็เหลือแต่ห้างศูนย์อาหารคนก็เลยแบบจำเป็นจะต้องกลับบ้านหลายอย่างคนลาวนี่กลับบ้านไปก็หลายเนาะประมาณ 3,000 กว่าคนอะโอ้โฮแบบ แบบเขาเรียกว่าอิหยัง แบบถึงสิฮู้ว่าคนลาวมาอยู่ประเทศไทยหลาย ก็ตอนที่แบบโรคมันระบาดเนี่ย แบบคนแบบ โอ้โห แบบหลายขนาดอะท่านผู้ชม หลายจนแบบอย่างกับมดอะ เบียดแหย่กัน กลับยากส่ำใดก็กลับ ลำบากส่ำใดเขาเจ้าก็กลับ เพราะด้วยความที่แบบว่าบางคนก็สิแบบว่าตกงานแหน่ ตกงานก็คือแบบว่า แบบบางคนก็แบบเช่าห้องซี้เนาะ เช่าห้อง บางคนก็สิแบบค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าเช่า ค่ากิน ค่าอยู่เนาะ ทุกคนก็เลยเลือกที่สิแบบกลับบ้านเนาะ เลือกที่สิแบบกลับบ้านหลายกว่า เพราะว่าทุกคนแบบกลับบ้านไปอย่างน้อยบ้านเฮาก็บ่อดตายเนาะ บ่อดตาย เพราะว่าหยัง เพราะว่าอยู่บ้านเฮาก็ยังมีข้าวมีหยังให้กินเนาะ บ้านก็บ่ได้เช่า ข้าวก็บ่ได้ซื้อ ทุกคนก็เลือกที่สิกลับบ้าน ก็เป็นกำลังใจให้คนลาวทุกคนเนาะ ที่กลับบ้าน แต่ก็คันกลับบ้านก็พยายามแบบดูแลเจ้าของเนาะ ดูแลตัวเอง แบบกักโต 14 มื้อ กักโต 14 มื้อ คันแบบบ่เป็นหยังค่อยกลับมาอยู่ในครอบครัวนะ ก็ดีใจเนาะ หลายๆคนที่ได้กลับบ้าน ก็สาวแพรก็ยังเฮ็ดงานอยู่ปกติ ยังแบบเที่ยวไปเที่ยวมา นั่นคือการนั่งรถเมล์เนาะ หลายๆคนก็บอกว่าออกไปข้างนอกก็พยายามล้างมือดุๆแหน่ พยายามใส่ผ้าปิดปาก สาวแพรก็ใส่ผ้าปิดปากตลอดเวลาเนาะ ในการนั่งรถเมล์ แล้วก็ลงจากรถเมล์ก็พยายามล้างมือให้มันสะอาด เพราะว่าโรคเดี๋ยวนี้มันก็แพร่ระบาดหลายเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้อนาคตข้างหน้าว่ามันสิเกิดหยังขึ้นเนาะ ก็คันกลับบ้านเฮาก็ด้วยความที่แบบแม่ก็โทรมาอยู่บ้านเนาะ แม่กับพ่อเพิ่นก็โทรมาอยู่ว่า อยากให้กลับบ้าน อยากให้ คันแบบมันระบาด มันแบบ เพิ่นก็คิดเนาะว่า ย้านบ่มีหยังกิน ย้านอิหยังจั่งซี้นะ เพิ่นก็อยากให้กลับบ้าน แต่ว่าเฮาก็ต้องแบบอดทนอยู่ไปก่อนเนาะ เพราะว่าเฮาก็ยังมีงานทำ คนอื่นเขากลับบ้านเพราะว่าหยัง เพราะว่าตกงาน หลายสาเหตุ หลายเหตุผลที่เขากลับเนาะ อย่างคนไทยเขาเจ้าก็กลับแหน่อยู่แหน่เนาะ อย่างเห็นเฮาก็เฮ็ดงานบ้านเฮ็ดงานหยัง เขาเจ้าก็ยังมีคนเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ โลกนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยหลายๆคนเนาะ เป็นกำลังใจให้คนไทย แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณหมอ เป็นกำลังใจให้ประชาชนที่อยู่ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเนาะ สู้ๆกับโรคไวรัสโคโรนา ก็เฮาต้องผ่านมันไปได้เนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอที่อยู่ฝั่งไทยแล้วก็อยู่ฝั่งลาวเนาะ สู้ๆกัน อย่าทะเลาะกัน อย่าหยัง <laughs> ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็สิมาแค่ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มาขอบคุณพี่ๆ FC พ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆคนเนาะ ที่เป็นห่วงเขียนเข้ามาว่าให้อยู่บ้านก่อน อย่าฟ้าวไปไสหยังซี้นะ คันแบบ <coughs> สาวแพรถ่ายลงไปนะ ก็คือแบบนั่งรถเมล์เนาะ เฮานั่งรถเมล์เฮาก็ได้ถ่าย เพราะว่ามันบ่มีคลิปสิลงอะ ก็เลยแบบนั่งรถเมล์ก็ถ่ายไปนำ แล้วก็พอแบบพอมีคลิปลงซี้นะ พอแบบทุกคนสิได้บ่ต้องลืมกันเนาะ แล้วแบบโรคระบาดมันก็ลำบากรุนแรงเกินเนาะ ขึ้นมื้อละ 100 มื้อละ 100 ก็ขอให้คนไทยทุกคนดูแลสุขภาพเนาะ ไปไสมาไสก็ขอให้ระวัง แต่สำหรับสาวแพรนี่ก็คือแบบ ยังบ่ได้กลับบ้านเนาะยังเฮ็ดงานอยู่ปกติ ยังแบบเฮ็ดงานคุมื้อคุมื้อแหละน่ะเนาะ อย่างที่ทุกคนสงสัยอะเนาะบ่ได้กลับบ้านบ่คนอื่นเขากลับบ้านเบิดแล้วคนลาวเขาก็กลับบ้านหมดแล้วเป็นหยังสาวแพรคือจั่งยังบ่กลับบ้านนั่นก็คือแบบว่า เฮายังเฮ็ดงานอยู่เนาะงานเฮาก็บ่ได้หยังเขาเจ้าก็ให้เฮ็ดงานอยู่ก็อยู่ๆไปก่อนเนาะเพราะว่ากลับบ้านไปมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็หลายเนาะท่านผู้ชมค่าใช้จ่ายมันหลายมันก็ค่ากินค่าอยู่เฮาก็ย้านแบบกลับไปแล้วมันก็สร้างความเดือดร้อนให้พ่อกับแม่อีกเฮาก็เลยเลือกที่สิอยู่และอีกอย่างหนึ่งก็คือการกลับบ้านไปแบบ เฮาก็ย้านเนาะย้านเอาไปติดพ่อกับแม่เพิ่นอยู่บ้านเฮาก็เลยอยู่ไทยไปก่อน อีกอย่างหนึ่งอยู่ไทยเขาเจ้าก็รักษาอาจจะแบบว่า เขาเรียกอิหยังอะเขาเจ้าก็รักษาแบบ อย่างอยู่ไทยเนาะโรงบาลอยู่ไทยเขาเจ้าก็รักษาแบบว่า รักษาโอเคอยู่หมอเพิ่นก็เก่งเนาะอยู่ไทยเฮาก็อย่างน้อยเฮาอยู่ไทยเกิดหยังขึ้นมาก็ไปโรงบาลอยู่ไทยก็ เพิ่นรักษาเพิ่นก็ดูแลเอาเนาะเพราะว่าหยังโรคไวรัสก็หลายคนที่เป็นบางคนก็รักษาหาย อยู่ประมาณหลายอยู่เนาะอย่างแบบคันกลับลาวเฮาก็ แบบคันมันเกิดหยังขึ้นมาเฮาก็ย้านแบบ อิหยังก็บ่พออิหยังจั่งซี้นะเฮาก็ย้านกลับบ้านไปแล้วมันก็สิแบบยุ่งยากอีกก็เลยเลือกที่สิอยู่แม่เพิ่นก็โทรมาคุมื้อคุมื้อเนาะอยาก ให้ดูแลเจ้าของดีๆเนาะก็ดูแลเนาะด้วยการที่แบบว่าใส่หน้ากากแล้วก็ หมั่นดุหมั่นล้างมือบ่อยๆเนาะเพราะว่ามันก็ เฮาก็บ่ได้อยู่กับคนเฮาก็บ่ได้อยู่ใกล้สัมผัสกับเจ้าห่างๆมันก็สิแบบ เหมือนแบบ มันแทบสิบ่มีคนให้อยู่ใกล้เนาะท่านผู้ชมเพราะว่าหยังคนเขาก็กลับบ้านเบิดแล้วถนนก็โล่งจากแต่กี้ที่แบบว่าอยู่ไทยมาเนาะ รถนี่ติดประมาณ 5-6 โมงนี่ติดแบบแทบสิบ่มีรถแล่นตั้งแต่เกิดไวรัสโคโรนาขึ้นมานี่รถนี่แบบ โล่งอย่างกับ บ่เคยเห็นมาก่อนเนาะโล่งแบบ สบายสบายเลยอะคนก็บ่ค่อยมีก็มีแต่พนักงานที่เขาเจ้าเฮ็ดงานหั้นนะแบบอย่างตึกอย่างห้างเนาะอย่างห้างนี่ก็แบบเป็นตาอีตนเขาเจ้าเนาะเฮ็ดงานอยู่ดีๆก็บ่เฮ็ดงานอย่างทุกคนก็เฮ็ดงานแบบ มันก็บ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าโรคนี้สิมาเกิดเนาะทุกคนก็เฮ็ดงานแบบอยู่ดีๆอะโรคมาเกิดทุกคนก็เลยต้องแบบตกงานกลับบ้านกันหลายอย่างตกงานบ่มีงานเฮ็ดบางคนก็เป็นตาอีตนเนาะบางคนก็แบบว่าอาจจะยังผ่อนรถผ่อนบ้านอยู่ทุกคนก็ เฮ้ยมันจำเป็นอะมันจำเป็นทุกคนก็เลยแบบหยุดงานบ่มีงานเฮ็ดเป็นช่วงที่แบบว่าอันตรายก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็สู้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้เนาะบ่ว่าโรคสิเกิดขึ้นแต่ว่าน้ำใจของคนลาวน้ำใจของคนไทยก็หลั่งไหลเข้ามาช่วยกัน ก็ขอให้ทุกคนแบบอดทนเนาะสู้อีกบ่โดนโรคนี้ก็สิผ่านไปอย่างคือสาวแพรก็อดทน ก็ไปเฮ็ดงานไปกลับไปกลับก็ ระวังตัวเจ้าของเนาะย้านแบบ ไปติดกันมาแล้วมันก็ติดจากคนรอบข้างเราก็ย้านคนอื่นเขาเดือดร้อนนำเนาะ ก็ให้ทุกคนแบบ อดทนเนาะ สู้ๆ บ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นกะ หลายคนที่สงสัยว่าสาวแพรคือบ่ยังบ่กลับบ้าน กะสาวแพรก็มาตอบคำถามแล้วเนาะ คือยังบ่ได้กลับ กะคือยังเฮ็ดงานอยู่เนาะ เฮ็ดงานคุมื้อจันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงเสาร์แหละเนาะ จันทร์ถึงเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์หยุดก็บ่ได้ไปไส ก็ขอโทษขออภัยเนาะ ช่วงนี้ที่แบบว่าบ่ได้ลงคลิป ทุกคนอาจจะบ่ได้เห็นสาวแพรในช่องยูทูบนานแหละ เพราะว่าต้องถ้าให้โรคมันหยุดระบาดจั่งสิไปหาถ่ายคลิปได้ ก็จั่งใดก็อย่าฟ้าวลืมกันเนาะ <laughs> จั่งใดก็อย่าฟ้าวลืมกัน อย่าฟ้าวถิ่มกันเนาะท่านผู้ชม ก็อยู่นำกันแบบนี้ไปตลอดเนาะ จั่งใดก็สาวแพรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ คันคลิปมีความผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ขอให้ทุกคนแบบอยู่กับช่องแพรวาสาวลาวแบบนี้ไปโดนๆ เนาะ จั่งใดก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะ บ๊ายบาย